สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคย คลิปนี้จะเป็นวิธีการซื้อในส่วนของสลากดิจิตอลนะครับ แปดสิบ บาทนะครับ จากแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ คลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็จะให้เราใส่ในส่วนของ รหัสผ่าน หก ตัวหลักของเรากันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับใส่รหัสพินหกหลักกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราใส่รหัสกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเข้ามายังในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันนะครับ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปกันเลยนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็จะมีเมนูกันให้เลือกนะครับ ก็เราไปในส่วนของเมนูในส่วนตรงกลางๆนะครับ ตรงตามที่ลูกศรชี้นะครับ มันจะมีหลายตัวให้เลือกนะครับ เราก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ เลือก ที่เป็นสลากดิจิตอลนะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการซื้อสลากดิจิตอลของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกหน้านี้กันนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของช่องตัวเลขนะครับ เพื่อ ค้นหากันได้เลยครับก็ให้ทำการพิมพ์ในส่วนของตัวเลขนะครับ ที่เราจะต้องการซื้อกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราพิมพ์ในส่วนของตัวเลขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะมันจะมีในส่วนของค้นหา เมนูค้นหาอยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกค้นหากันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกค้นหากันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของผลลัพธ์นะครับ ตัวเลขตามที่เรา พิมพ์ไปนะครับ ก็จะออกมานะครับ หลังจากที่มีตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนหานะครับ ตัวเลขที่เรา ชื่นชอบกันไปได้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเลือกมาสักหนึ่งตัวกันนะครับ ก็อาจเดี๋ยวอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของเอ่อเลือกกันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกไปในส่วนที่เลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะซื้อสองใบนะครับ ก็ให้เราไป ไปที่ในส่วนของค้นหาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อพิมพ์ให้ตัวเลขเหมือนกันนะครับ เมื่อเราพิมพ์ค้นหากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกเอ่อเลขที่ต้องการกันได้เลยครับ เมื่อได้เลขที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นตรวจสอบเลขนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเพื่อตรวจสอบเลขกันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเข้ามาหน้าของตรวจสอบเลขกันนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีระบุว่าเราได้ทำการซื้อไปกี่ใบแล้วเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ เราสามารถเพิ่มในส่วนของซื้อสลากกันได้ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของชำระเงินทางด้านล่างสุดกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของชำระเงินเอ่อในส่วนของชำระเงินนะครับ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ให้เรายืนยันในส่วนการชำระเงินค่าสลากดิจิตอลนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปเพื่อชำระเงินกันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะสอบถามในส่วน รหัสพินของเราอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ให้เราทำการใส่รหัสพินกันแล้วนะครับ เมื่อเราใส่รหัสพินกันแล้วนะครับ ในส่วนของการชำระเงินก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมายังหน้านี้นะครับ เพื่อดูสลากของเรากันนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของดูสลากกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะ ก็จะมีรายละเอียดของ สลากนะครับดิจิตอลนะครับ ที่เราได้ทำการซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้านี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการซื้อสลากดิจิตอลนะครับ จากแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของผมนะครับ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ